this is for the next project we are going to build outdoor cabinet for the thai kitchen so we're looking for some material that will be able to touch the sun and the rain and not rot then i found these pvc sheets quite thick and say durable for outdoor we like this material so we are going to buy this one โปรเจกต์ต่อไปเราจะทำตู้เก็บของที่สาราริมน้าเราเลยพาก,กันออกมาหาอุปกรณ์ค่ะโดยมีเงื่อนไขว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้จะต้องโดนแดดโดนฝนได้แล้วเราก็มาเจอแผ่น PVC นะคะเขาบอกว่ามันทนดาทนฝนเหมาะกับการใช้งานภายนอกสามีเห็นด้วยเลยจ้งให้ค่ะ The board is so t h i c k and big so we have to rent the truck กระดานค่อนข้างหนาแล้วก็ใหญ่นะคะเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเช่ารถบรรทุกของโฮมดีโปมาลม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 พัดลม, <laughs> ด <laughs> ลมพัดกลัวกวเอาลมพัดลมพัดเอาเอาเอาไปยังไดเน้ะบ้านอ่ะ I saw that, <see> that? yeah so windy <laughs> Right yeah. <laughs> Today is our first time that we rent a truck and we use less than one hour. So we only rent $19, including tax. This is $21. That's amazing. What happened, baby? Just one there. ราคาค่าเช่า19เหรียญมีประกันแล้วก็มีภาษีรวมแล้ว21เหรียญน,นะคะ Now it's time for Ryan to start working on the cabinet for me ได้อุปกรณ์มาครบแล้วสามีก็เริ่มสร้างศาลาให้เรานะคะ s รา e ึ The base now it's time to put plywood on top of it. ทำฐานเสร็จแล้วก็เอาไม้อัดนะคะมาตัดแล้วก็ให้ได้ขนาดตู้ที่เราจะสร้างแล้วก็ยิงสกรูยึดติดให้แน่น We are using the leftover wooden from build the house and also from build the pavilion. ไม้ที่เราใช้ในการทำาคาบิเตนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ที่เหลือจากการสร้างบ้านแล้วก็เหลือจากการทำโครงศาลาริม This is absolutely custom งานทั้งหมดนี้เป็นงานฝีมือทำเองทั้งหมดใช้ผัวทำ <laughs> We spend few hours every evening to build this cabinet เราพากันทำในช่วงเย็นหลังจากที่สามีเลิกทำงานนะคะค่อยๆทําทำไปวันละนิดแต่น้อย We paint o u r structure because when we open the cabinets, it's gonna be the same color as the cover. The cover we use is white as our PVC. We don't do any painting on it. เราทาสีโครงสร้างเป็นสีขาวค่าเหมือนกับสี PVC. จะได้สวยสะอาดตาเป็นสีเดียวกัน At Home Depot, they don't cut PVC for you, so you have to cut it yourself at home. ที่ Home Depot เขาไม่ตัดแผ่น PVC ให้เรานะคะเราต้องมาตัดเองที่บ้าน Because they avoiding the smell of the PVC เพราะมีกลิ่นฉุนมากแล้วเขาไม่ต้องการที่จะให้ร้านเขามีกลิ่นนะคะ Please like, share, and subscribe to support us ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ And this is our c u t e t o p that we made very easy to move and very light. นี่ก็คือเคาน์เตอร์ท็อปของเรานะคะย้ายมาไว้หน้างานเตรียมติดตั้งค่ะ